กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อนทุกท่านที่เขารับชมโซน้องคำเด้อพ่อพรคือเก่ายามตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี่กะน้องคำตำหมักทั่ว แล้วก็ <laughs> ข้าแต่อัน ฮดสวน ปลาปลาไหมพี่น้องเอ้ยหางไหม หางกับไหมซ้ำปลาลูกตั้งแต่อามาแต่พุ่นแหละ อันพายแม่น้องแก้มบุ้มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็หาสิกิน กินเป็น <laughs> สามสี่โตแล้วปิ้งเท่าละน้อยแล้วก็ ปิ้งสองโตบาดนี่ว่าสิอันกินบ่เบิดแล้วก็ พาไปเพอลืมคาแต่หดพักเพลินแฮง เพอลืมไปมามามากินข้าวนำกันมาบ่เว้าหลายแล้ว ตอนนี้นะไอคิวยาเพิ่นอุ้มถา พอเพิ่นไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย หดกระโพดบัดอ่าผู้แล้ว สิออกเมื่อไห้เมื่อหน้าพุ่นเด้อมื้อนี้ เล่นบอลไอคิว กับตำหมักถั่วมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ กับตำหมักถั่ว ตำหมักถั่วกับปลาแห้ง ปลาไหว ไหมเบิดปลาก็กินจะไม่ได้ หาเล่มกินแต่มันกินได้เลย อืม มันบ่แม่นปลาปลาดุกฟันนะเด้พี่น้อง เหมือนปลาดุกพันหรือมันแซ่บ เจ้าที่แต่ไหม เอามากินนำกันเด้อ จะออกเมื่อหน้าพี่น้อง ถ้ากินข้าวกัน กินข้าวแรกจะออกหน้า ออกเมื่อนใส่ฝุ่นมากระโพดก่อน เอาคิวกับวิ่งคนเอา จะไปป้าไว้น้ำพาย กินข้าวผู้เดียวพี่น้องเลย เอาไปป้อนไอคิวซะ ลมกับลมลม ลมหนาวบ่เศร้าจักเถื่อ คันเฮากินอยู่หลังบ้านมันลมแห้งพี่น้องเอ้ยจนหนาว อยู่ตลาดเฮือนยาม แม่เขามากินอยู่ในเฮือน ลมหนาว กินข้าวนำกันเด้อปลาดุกเด้อ ปลาดุกกับไผ่ไหมซัก ข้าวแต่หดผัก ว่าสิเอาเอาพุ้ยจิ้มสิมาข้าวโพด พุ้ยเฮาก็ซื้อที่ละน้อยเอ้าบ่มีเงินซื้ออะเป็นสอบ เขาจะปลูกตำรางกันจนใหญ่มาเลย ปุ่นปุ้ยเขาเจ้าพ่อ เขาเจ้าสิเป็นหมาก่อนแล้วแหละ <laughs> เป็นหมาก่อนไอคิวแล้วแหละ เอามากินข้าวนำกันเด้อ หาเริ่มกินตัวมันใหม่ เห็นแต่เขาเจ้าไปงมกับแป้งอยู่แม่น้ำโขงพี่น้องได้แล้วนะ เขาเจ้าไปงมมากับแป้งเลย อยู่แม่น้ำโขงไงติดต่อกันกับแบบเขมราฐเลยพี่น้องนะ เพราะว่าด่านก็เปิดแล้ว ใครลาว มามาเล่นอยู่ลาวก็ได้เด้อพี่น้อง เขาอยากมาเที่ยวลาวก็มาเที่ยวได้เด้อ <laughs> มาเที่ยวลาวก็มาเที่ยวได้ ลาวก็มีบ่อนให้เที่ยวหลายหลายบ่อนอยู่ อยู่ลาวเฮาก็ กินข้าวผู้เดียวพี่น้องนะ กินข้าวผู้เดียวก็บ่อยากแซ่บปานใด บ่คือกินหลายคน บ่คือเออกินหลายคนอยู่เรือนแม่ใหญ่จื้อ กินข้าวผู้เดียว โอ้อาเซียงไอคิวก็หายอยู่นอก กินกับบ่เบิดซับอัน อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อกล่าวคำว่าสบายดี เงื่อนไก่หนทางพี่น้อง